โอ้โหโหวันนี้ข้าจะมาออกตามล่าหาสมบัติกัน ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องทำการสร้างเรือก่อนนะ ซึ่งการสร้างเรือในแมปนี้ ข้าบอกเลยว่าไม่ถนัดมากเลยข้าแม่งกากมาก เอาละเดี๋ยวเราจะลองสร้างให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยละกันนะตามมาเลยปึ๊บปึ๊บ เนี่ยอันดับแรกก็วางเป็นก้อนแบบนี้ก่อนนะ โอเคแล้วก็วางก้อนนี้เข้าไปเรียบร้อย นี่ละเรือของข้าไปเลยเย่ ไป โอ้ออกเดินทางตามหาสมบัติเย่ อู้ข้าจะได้เงินไหมเนี่ยถ้าสร้างแค่นี้เนี่ย โอ้โห ขอให้สร้างเรือไอ้ <laughs> มึงสร้างเฮลิคอปเตอร์ What the fuck ไอ้เฮลิคอปเตอร์แบบว่าเครื่องบินดิ เอาละเตรียมตัวรับแรงกระแทกดีๆสหาย แหว่งไปแล้วครึ่งนึง โอเคยังรอดอยู่ อุ้ยข้างหน้ามันอะไรวะเนี่ย อุปสรรคเยอะจัดไหมนะ อุ้ยเต็มตัวเต็มตัว3 2 1ข้างหน้ากูไปแล้วกูจะเอาอะไรรับแรงกระแทกดีนี่โอ เคอุ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยน่าจะทิ่มแล้วน่าจะทิ่มน้ำแล้ว อุ้ยเหลือบล็อกเดียวบล็อกสุดท้าย อ้าวหน้ากู หน้ากู หน้ากู โอเคยังรอดอยู่โอ้โห ไม่รอดแน่รอบนี้ อุ้ยมือกู อุ้ย มือขาดเลยอุ้ยไปแล้วบล็อกสุดท้าย นั่งรอความตาย ลาก่อน แล้วเราจะเจอกันใหม่ในรอบหน้า กูตายรอบนี้แหละ อุ้ย มัวกู มัวกู อุ้ยแม่งเห็นหัวล้านกูเลยโอ้ย ความลับที่กูเก็บมาไว้ตั้งนั้น โอ้โหแม่งทุกคนเห็นหัวล้านกูเลย ไม่ได้แล้วเราต้องสร้างเรือดีๆแล้วรอบนี้ เอาละอันดับแรกเราก็ต้องวางฐานที่มัน ดีๆหน่อยนะผมจะเลือกเอาเป็น ก้อนเหล็กนี่ละกันนะครับวางลงไปชึบ นี่เราจะเอาไม่ยาวมากนะครับเพราะว่า กูขี้เกียจสร้างนะครับแม่งสร้างยากชิบหาย ฮึบปึ๊บ โอเคประมาณนี้ โอเคน่าจะได้ละ เอามันขึ้นมาทำไมปิดไป เดี๋ยวแก้ก่อน โอเคเนี่ยเรียบเนียน เอาละต่อไปแล้วก็ เหลือขอบๆนะ เอามากันขอบๆด้วย เอาเป็นอะไรดี เป็นประตูแล้วกันนะครับ เนี่ยประตูเหล็ก วางที่นั่งนี้คือแบบควบคุมได้หมดเลยนะครับโอเคดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาละเราจะเอาอะไรดี อ่ะเอาเพื่อนมาด้วยแล้วกันนะ ไอ้หนูเอ็งจะเอาชื่ออะไรดี เออแล้วแต่มึงเลยสัตว์ โอเคงั้น กูจะตั้งชื่อมึงว่า ไอ้สัตว์ เอาละเท่านี้กันนะครับไป ทีนี้ก็น่าจะได้ละ ไปลุยกันเลยไอ้สัตว์ ไปเลยไอ้สัตว์ไปเลยอุ้ยไอ้สัตว์หล่นอุ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้สัตว์เป็นไรเนี่ย เจ้าน้อยมึงจะ ตอกดาบกูทำไมเนี่ย มึงก็ไปนั่งดีๆไว้ไอ้สัตว์เอ้ย เอาละไปเลยพุ่ง กดเนี่ยโทโบอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงจะหมุนทำไมเนี่ยเอ้ย โอ้ยกูเวียนหัวเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยหยุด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 โอ้ย เอาไอสัตว์ไปไหนแล้วเอ้ย ไม่นะ เอาเลยนี่เฮียอะไรเนี่ย เอ้ยถอยถอยมาถอยมา โอ้ยไอเครื่องบินเอ้ยมึงจะมาตันทางทำไม โอ้ยเรือกูไม่ ไอเฮีย กูสร้างมาทั้งหมด มันกลับได้ไหมเนี่ย เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ แมวแมว กูสร้างมาตั้งนาน แม่ง <laughs> จะมาตายเอาโง่ๆอ่ะ เอ้ยต้องออกได้หรือวะ โอ้ยทำไมมันออกไม่ได้วะเนี่ย ไอ้ห่าไอ้เครื่องบินไอ้เวนอ่ะผมจะลองใช้ สิ่งสุดท้ายที่ผมเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือโทโบนะครับ ไปเลย อือ อีห่าเอ้ย แม่งกูสร้างมาตั้งนาน ไอ้
A few moments later.
แม่งเอ้ยกูสร้างตั้งนาน ยังไม่ทันได้ออกไปสำรวจโลกเลยแม่งออกไปปุ๊บกูตายเลย แม่งเรือแม่งพังเลย ไอ้ห่าเครื่องบินแม่งแบบ แล้วมึงจะสร้างให้มันอลังการทำไมวะโอ้ย สร้างแล้วแม่งก็ไปขวางทางกูไอ้เวน มารอบนี้กูสร้างแบบอลังการเลยมา เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ทำเธอทำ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 เนี่ย นี่ก็คือเรือของผมนะครับเนี่ย เอาล่ะ ก่อนจะเริ่มออกเดินทางเดี๋ยวผมพาสำรวจนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องของผมนะครับ นี่ก็จะมีใบพัดนะที่สามารถ ควบคุมได้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่นั่งของพระราชานะครับสำหรับใครที่อยากต้องการจะนั่งนะครับ และนี่ก็คือ จิมมี่นะครับ มึงไม่ต้องชื่อไอ้สัตว์ละมึงเอาจิมมี่ไป แล้วก็มีนี่ปืนใหญ่นะครับ สามารถยิงได้นะนี่ นี่ อุ้ยนั่นไงมันยิงละ แล้วก็นี่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือ ปลักขิกนะครับนี่เอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ ผมไม่ได้อัปปีขนาดนั้นทุกคนนะมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ โอเคนะ ส่วนคนนี้ก็คือลูกเรือของเรานะครับ เอาละเขาพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลย โอเค พร้อมละ จังหวะนี้ต้องอาศัยดวงแล้วล่ะทุกคน โชคชะตาจะนำพาเราไปหาสมบัติได้หรือไม่ เราจะมาพิสูจน์กัน ไปเลย เย้ โชคชะตา ได้โปรดอย่าเล่นตลกกับฉันเลย ขี่ได้ไหมเนี่ย ไอ้ห่ามึงควบคุมไม่ได้เหรอเนี่ย เดี๋ยว ขยับเรือไม่ได้ เวรละไอ้เหี้ยทำไงดีเนี่ย เวรแล้วทุกคน เราขยับเรือไม่ได้ ทำไงดีเนี่ย เรางั้นนั่งรอความตายแล้วกันนะ โอ้โหมาแล้วด่านอะไรเนี่ยด่านเฟือง เอาละเรามาถึงด่านแรกแล้วนะครับ เฮ้ย กูจะรอดไหมเนี่ย ไปแล้วชนอย่างเดียวรอบนี้ ตอนนี้ข้างหน้าเราเป็นไงบ้างดูดิ โอเคก็ยังพอได้อยู่ โอ้โหด่านอันนี้มันอะไรวะเนี่ย ด่านเครื่องดนตรีโอ้โหแม่งจู่โจมอย่างหนัก ชิบหายแล้วแล้วเรือกูก็เริ่มแบบ เสียการควบคุมละ ไม่ใช่เสียดิแม่งไม่ควบคุมเลยโอ้ย โดนเต็มเต็มจะรอดไหมเนี่ย ต้องผ่านไปให้ได้ โอเคเราผ่านด่าน ที่ยากที่สุดมาแล้ว โอ้ด่านเช่นนี้ก็ยากเหมือนกันโอ้กูจะรอดไหมเนี่ยเหี้ย แม่งมีแต่อะไรมาจู่โจมกูเนี่ยโอ้ยเรือกูจะพังแล้ว แม่งเอ้ย โอ้โหมึงโยนไพ่มาทำไมเนี่ยกูไม่เอาไม่เล่นเว้ยเฮ้ยไม่เล่นไม่เล่น ยิงลูกบอลมาอีก ไม่นะกูก็แค่ต้องการสมบัติเฉยๆ กูอยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า อุ้ยเรือกูไม่ไหวแล้ว มันใกล้จะพังแล้วทุกคน รอดละมาด่านต่อไปด่านอะไรเนี่ย ด่านเบสบอลไอ้ห่าเอ้ย รอบนี้น่าจะหนักว่ะ จะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยปืนกูไปแล้วยิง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  ยิงไป ยิงยิงยิงโอ้กูก็ลืมกดยิงปืนเลยโอ้โห ไม่นะแม่งไปหมดแล้ว เอาแล้วเริ่มมันแล้วทุกคน เริ่มได้ลุ้นละ อันนี้อะไรเนี่ย ด่านกับระเบิดโอ้โห ด่านนิวเคลียร์ ไอเชี่ย อย่าไปชนถังดิวะเอ้ยโอ้โหแล้วกูอยู่ทางตูด เดี๋ยวต้องไปนั่งที่อื่นละ กลัวแบบกระโดดแล้วแม่งหล่นอ่ะ อุ้ยอะไรวะ เฮ้ยพิษเหรอ แม่งบีบซอสโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายละ โอ้แม่งลามแม่งลามเอ้ย โอเคนั่งตรงนี้ต่อแล้วกัน อะไรหน้ากูหน้ากู <laughs> โอ้โหเอ้ยหัวกูเอ้ยมึงเอาหมวกกูไปทำไมเนี่ย จิมมี่ไหวไหมเพื่อนไม่ยิงปืนอะ กูก็ไม่ไหวแล้วกระสุนกูหมดอะ ตอนนี้เราต้องอาศัยดวงเท่านั้น ไทเกอร์ว่าไง เสื้อกูไปแล้วเหลือแค่เสื้อข้างนอกโอ้หัวกูก็ไปแล้วเหลือแต่แว่นตา โอ้กูไม่เหลืออะไรแล้ว โอเคเรามาถึงด่าน รองสุดท้ายแล้ว กูจะรอดไหมเนี่ยทุกอย่างแม่งเป็นสีแดงแม่งวุ่นวายไปหมด แต่ว่าที่ยังเหลืออยู่ก็คือ <laughs> พลังคิก <laughs> พลังคิกเรายังอยู่นะ โอ้โหแล้วมึงติดอะไรเนี่ย What the fuck เฮ้ย โอ้โหก้อนหินแม่งแบบใหญ่มาก ชนไม่ได้เลยเหรอเนี่ย อะไรวะ เอ้ยติดแล้วเนี่ย แมวนะ อ้าวกูตายอ้าว